สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวแป้งแล้วก็แปรงรีทัชของ คิวเพรส นะคะ
คิวเพรส เอเวอรี่ รีทัช ออยล์ คอนโทรล ฟาวเดชั่น นะคะ เอส พี เอฟ สามสิบ เอ บวกบวกบวกนะคะ เป็นแป้งรีทัชผสมรองพื้นนะคะ ตัวนี้ปกปิดได้ดีมากนะคะ จริงๆแล้วเราซื้อใช้มาหลายตลับมากๆแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยสองตัวนี้เนี่ยมันมีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อแป้งแถมแปรงเนาะ แต่ว่าเราไปซื้อไม่ทันโปรโมชั่นนะคะ แต่ว่าพอดีว่าเรามีแต้มสะสมของสมาชิก คิวเพรส นะคะ สามารถลดได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปซื้อสองตัวนี้มานะคะ ในราคา สามร้อยห้าสิบแปด บาท ก็คือราคาเกือบเท่าๆกับตัวที่เป็นโปรโมชั่นซื้อแป้งแถมแปรงเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยดีกว่าเนาะ เป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีพับ มาให้นะคะ พับนุ่มแล้วก็แน่นดีนะคะ แล้วก็ตัวแป้งนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีแผ่นพลาสติกใสๆปิดมาก่อนนะคะ สีที่เราใช้ประจำนะคะ เป็นสี เอ็น หนึ่ง นะคะ สำหรับสาวผิวขาวเหลืองนั่นเองนะคะ ส่วนแปรงของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย เราไม่แน่ใจว่ากล้องมันโฟกัสหรือเปล่านะคะ ขนาดก็แบบว่าไม่ใหญ่มากนะคะ กำลังพอดีมือนะ นี่นะคะ ขนแปรงของเขานะคะ ก็คือจะแบบจะนุ่มแล้วก็แน่นมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย นุ่มแล้วก็แน่นมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะลองลงแป้งที่หลังมือให้ดูนะคะ โดยที่ข้างหนึ่งเนี่ยจะใช้พัฟ ส่วนอีกข้างหนึ่งเนี่ยจะใช้แปรงนะคะ เราจะได้เห็นความแตกต่างชัดๆเลยเนาะว่าระหว่างพัฟกับแปรงเนี่ยมันจะมีความแตกต่างในการลงแป้งยังไงเนาะ อันนี้พัฟนะคะ ส่วนอีกข้างหนึ่งเราจะใช้แปรงนะคะ อันนี้คือแป้งที่ติดแปรงมานะคะ คือแบบมันแน่นมากจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราจะปะที่มือให้ดูนะคะ เทียบสองข้างนะคะ ข้างนี้เป็นพัฟนะคะ ส่วนข้างนี้ใช้แปรงลงนะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย เดี๋ยวเราจะมาลองเกลี่ยกันดูนะคะ ว่าหลังจากเกลี่ยเสร็จแล้วเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงเนาะ ตอนนี้เกลี่ยเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือพัฟ อันนี้คือแปรงนะคะ อันนี้เกลี่ยเสร็จแล้วนะ จะเห็นได้ว่าเรื่องความปกปิดเนี่ยแทบไม่แตกต่างกันเลยนะคะ แต่ว่าเราไม่แน่ใจว่ากล้องมันมองเห็นหรือเปล่านะ แต่ว่า เท่าที่เราสังเกตดูเนี่ย ก็คือข้างที่ใช้พับเนี่ยเรารู้สึกว่ามันแลดูหนาดูโบ๊ะกว่านิดนึงนะคะ ส่วนแปรงเนี่ยจะแลดูเป็นธรรมชาติมากกว่านะคะ มองเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวเราจะมาลองลงแป้งรีทัชโดยการใช้แปรงให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะคะ ตอนนี้ผิวหน้าของเราก็คือไม่ได้ลงอะไรมาก่อนเลยนะคะ ทาเฉพาะครีมบำรุงแล้วก็ครีมกันแดดมาเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ลง บี บี ซี ซี อะไรมาทั้งนั้นเนาะ จะได้เห็นชัดเจนนะคะว่ามันปกปิดมากน้อยแค่ไหนนะคะ ใช้มันรู้สึกแบบว่า ฝืดๆเนาะ แอบทายากนะคะ เพราะว่าขนแปรงมันแน่นมากนั่นเอ นะคะ ตอนนี้เราก็ลงแป้งรีทัชเสร็จแล้วครึ่งหน้านะคะ ด้วยการใช้แปรงนั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะให้ดูใกล้ๆนะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย กล้องมันโฟกัสไหมนะ อันนี้ไม่ได้ลงนะคะ อันนี้ลงแล้วนะคะ แป้งตัวนี้นะคะ สามารถกันน้ำแล้วก็กันเหงื่อได้นะคะ เพราะว่าคลิปที่เราใช้แต่งหน้าสงกรานต์นะคะ เราก็ใช้แป้งตัวนี้ในการแต่งเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆก็สามารถย้อนกลับไปดูประสิทธิภาพการกันน้ำของแป้งได้ในคลิปแต่งหน้าสงกรานต์นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปลงแป้งแล้วก็แต่งหน้าส่วนที่เหลือนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ ว่าหลังแต่งหน้าเนี่ยผิวหน้าของเราจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ผิวหน้าของเราก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ จากประสบการณ์ที่เราเคยลองใช้แป้งรีทัชเนี่ย ก็เราก็รู้สึกได้ว่านะคะ การที่ใช้แปรงลงเนี่ยจะให้ความเป็นธรรมชาติมากกว่าการใช้พัฟนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการการปกปิดมากๆเนี่ยก็เราก็แนะนำให้ใช้พัฟมากกว่านะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยความปกปิดเนี่ยก็จะน้อยกว่านั่นเองนะคะ ก็แต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะคะ เรื่องประสิทธิภาพการใช้งานก็โอเคนะคะ แต่ว่าก็จะมีด้วยความที่หัวแปรงมันเล็กเนี่ยก็จะอาจจะต้องแบบว่าใช้เวลาในการลงแป้งสักนิดนึงนะคะ ก็กว่าจะเกลี่ยให้ทั่วหน้านี่ก็กินเวลาไปพอสมควรนะคะ แล้วก็ความรู้สึกส่วนตัวของเรานะคะ ก็คือการที่เราใช้แปรงลงแป้งเนี่ยจะเปลืองเนื้อแป้งมากกว่าการใช้พัฟลงแป้งนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูผิวใกล้ๆนะคะ เห็นชัดไหมเอ่ยค่ะเดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันนะคะว่าแปดชั่วโมงผ่านไปเนี่ยผิวหน้าของเราจะเป็นยังไงนะคะ ค่ะตอนนี้ก็ผ่านมาเก้าชั่วโมงแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าแป้งบนหน้าของเรานะคะ ก็มีหลุดร่อนออกไปบ้างนะคะ ก็จะเป็นบริเวณนี้นะคะ บริเวณ T-zone นั่นเองนะคะ แต่ว่ามันจะไม่ด่างมากเท่ากับตอนที่ใช้พัฟนะ ตอนที่เราใช้พัฟนะคะ ตอนที่แป้งมันหลุดออกไปเนี่ย มันก็จะเกิดอาการด่างที่เห็นแบบค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ แต่ว่าอันนี้ใช้แปรงลงเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะ จะมีตรงนี้นะคะที่มันแบบว่าหลุดร่อนออกไปค่อนข้างเยอะนะคะ แต่บริเวณอื่นคือโดยรวมก็ยังโอเคอยู่นะคะ ตรงที่แบบเหงื่อออกเมื่อเช้าอะไรเงี้ย มันไม่เป็นคราบอะไรใดๆเลยนะคะ อันนี้คือเราไม่ได้เติมแป้งอะไรเลยทั้งวันนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ ถือว่าผ่านนะ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปลองซื้อมาใช้กันดูนะคะ คลิปหน้าจะมารีวิวอะไรอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย